สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรถกระบะแคปโฟวินนะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เป็นรถสภาพดีๆพร้อมใช้งานนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือกระบะ Nissan Big M Frontier ปี 2000 นะครับ เป็นรถกระบะแคปเครื่องดีเซลขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม เครื่องยนต์และเกียร์พร้อมใช้งานพร้อมลุยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพสีสันภายนอกกันก่อนเลย ตัวรถก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผม สีเงาสวยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิริ้วรอยเลยนะครับ สีค่อนข้างเงาทีเดียว อาจจะมีเก็บมาบ้างนะครับผม เพราะว่ารถอายุ 22 ปีนะครับ นี่นะครับ กันชนท้ายนะครับ ของเดิมตรงรุ่นนะครับ สภาพสวยๆเลย เงามากๆ กันชนโครเมียมนะครับ พื้นปูกระบะนะครับ อันนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ พื้นปูสวยๆใหม่ๆเลยครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับ ตะเข็บ2ฝั่งซ้ายขวานะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่เป็นพื้นปูด้านล่างนะครับ ที่อยู่ใต้พื้นปูกระบะนะครับ พื้นกระบะด้านล่าง ลอนสวยมากๆนะครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมเลย รถสภาพเดิมมากๆครับคันนี้ ครับกันชนหน้านะครับ ก็ยังมีส่วนที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับ สวยๆใสๆเงาๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ อาจจะมีเหลืองๆบ้างนิดหน่อยตามอายุนะครับผม แต่ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกลายงานะครับ ยางเป็นยางแม็กซิสนะครับ ปี 2019 สามารถใช้งานใช้ลุยได้อีกยาวๆนะครับ ดอกสวยมากๆเลยนะครับ ล้อแม็กออฟโรดนะครับ ขอบ 15 นะครับ อันนี้ผมปัดเงามาให้ใหม่แล้ว แม็กสวยๆเลยครับ ตัวรถนะครับเป็นตัวรถป้ายทะเบียนกรุงเทพเดิมๆตั้งแต่ออกรถมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่เคยลุยหนักนะครับ ช่วงล่างคัสซีนะครับ ก็จะไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนคัสซีสวยมากๆนะครับ ใต้ท้องไม่มีดินแดงเลยนะครับรถใช้กรุงเทพใช้ในเมืองนะครับ ขยับเข้ามาดูภายในนะครับผม ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม นะครับ แผงประตูก็จะหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ คอนโซลก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับผมเกียร์ธรรมดาโฟร์วินนะครับ สภาพถือว่ายังสวยสะอาดนะครับผม สวยสะอาดเบาะไม่มีขาดนะครับ มาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะครับไล่ดูตั้งแต่คานหน้าก่อนเลยนะครับตัวเลขยังอยู่ชัดเจนนะครับ ไม่เคยชนหนักทางด้านหน้าแน่นอนนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับเดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ต่างๆนะครับที่เป็นของเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับผมตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่อง TD25 นะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ อัตราเร่งดีมากๆครับ มาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันสักนิดนึง สตาร์ทติดง่ายมากๆนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับเสียงเครื่องนิ่มมากๆนะครับ เครื่องไม่มีเสียงผิดปกติเลย นะครับ รถคันนี้เลขไมล์ 250,000 กิโลนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับผม ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ระบบแอร์เย็นไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาทดสอบระบบเกียร์โฟร์กันเลยนะครับ ตอนนี้รถเป็นขับ2นะครับ ผมจะปรับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ผมก็ปรับลงมาที่ตำแหน่ง 4 High นะครับ ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นนะครับ นี่รถเราอยู่ในโหมดขับเคลื่อน4ล้อเป็น 4 High แล้วนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหากระบะแคป4 Win เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ และท่านผ่านมาเห็นคลิปรีวิวของรถคันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแจ้งราคานิดนึงนะครับ รถคันนี้ผมตั้งราคาขายเอาไว้ 169,000 บาทนะครับ กระบะ Nissan Big M Frontier 2.5 4 Win นะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆ ระบบเกียร์ 4 ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกเกียร์นะครับ ตัวรถสภาพเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ รถไม่เคยลุยใช้งานในเมืองนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างสามารถติดต่อสอบถามข้อมูล และนัดหมายดูรถได้เลยนะครับ เชิญเข้ามารับชมรถตัวจริงทดลองขับได้นะครับ รถอยู่ที่ถนนนวมินทร์ซอย 74 นะครับ นัดดูรถได้ทุกวันนะครับผม หรือท่านที่สนใจจริงๆ อยากจะให้จัดส่งนะครับ ที่ต่างจังหวัดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ให้ดูภายในอีกทีหนึ่ง เบาะหนังสวยสะอาดนะครับ รถ 22 ปีแต่ว่าสภาพนี้นะครับผม ถือว่าเจ้าของดูแลมาดีจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวของรถคันนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ